โรสแมรี่ต้นไม้ในฝันของใครหลายๆคน ราชินีแห่งสมุนไพรฝรั่งที่เพื่อนๆซื้อมาปลูกแล้วไม่เคยรอดเลย ฟังคลิปนี้ให้จบครับ ผมจะสอนเพื่อนๆจากต้นเล็กๆแบบนี้ให้กลายเป็นต้นใหญ่แบบนี้ได้ครับ
โรสแมรี่เป็นสมุนไพรฝรั่ง แถมยังมีสรรพคุณทางยา ผมแทบจะไม่ต้องมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจเลยครับว่ามันดียังไง นั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ครับ แต่สิ่งที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาคือเลี้ยงยังไงให้รอดครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับดำดิ่งแล้วก็ทำความเข้าใจกับวิธีการปลูกโรสแมรี่ว่าเขาสามารถที่จะอยู่แบบทนแดดทนฝนกันได้ยังไงบ้าง มันมีเคล็ดลับแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆค่อยๆตามผมมานะครับ หัวใจหลักของเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆอยู่ที่ดินอย่างเดียวเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะผสมดินได้แบบถูกใจต้นโรสแมรี่แล้วเนี่ย รับรองครับว่าเลี้ยงกันไปยาวๆเลย แปลกไหมครับที่เราพูดถึงเรื่องของดินกันอยู่ แต่วัสดุในการปลูกของผม ผมไม่ใช้ดินเลยครับ ผมใช้เป็นมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็เป็นสับใหญ่ด้วย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเก็บกักความชื้นนะครับ แล้วก็มีโพรงอากาศอยู่ข้างในผสมกับแกลบดิบแล้วก็ขุยมะพร้าวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับเพื่อนๆสำหรับปุ๋ยนะครับผมจะให้เป็นปุ๋ยละลายช้า เพราะว่าพืชเขาจะได้ดูดซึมแบบต่อเนื่องนะครับ ผมเองจะให้ปุ๋ยหมักนะครับเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับเพราะว่าถ้าให้เยอะเกินไปเนี่ยนะครับเวลาที่เขาย่อยสลายเนี่ยเขาจะกลายไปเป็นดินแล้วก็จะทำให้มันแน่นสำหรับแสงแดดในการปลูกโรสแมรี่อย่าเข้าใจผิดนะครับต้องแสงแดดแบบเต็มวันเท่านั้นและเพื่อนๆจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งของเขาเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์อยู่ตลอดเวลานะครับมิฉะนั้นต้นเขาเองจะไม่มีการแตกพุ่มนะครับตัดออกไปได้เลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวตายนะครับบริเวณข้อปลายของยอดนะครับเอาไปประกอบอาหารหรือเอาไปชงชาแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายได้ไม่น้อยเลยครับ